การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะนะร่วมปล่อยพันธุ์กุ้ง 2 ล้านตัวลงคลอง เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงไฟฟ้าจะนะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้จัดพิธีปล่อยพันธุ์กุ้งจำนวน 2 ล้านตัว ลงสู่คลองจะโหนง ณ บริเวณท่าน้ำคลองจะโหนง บ้านทุ่งกรวด ตำบลจะโหนง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาโดยมีนายชูศักดิ์สบานแย้ม ปลัดอาวุโส อำเภอจะนะเป็นประธานในพิธี ซึ่งมีนายเสถียรประทุมมณี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะโหนงกล่าวต้อนรับ นายวิวัฒน์สิริเกียรติกุล ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าจะนะกล่าวรายงาน พร้อมกันนี้ยังมีคณะผู้บริหารโรงไฟฟ้าจะนะ อาจารย์ ผู้แทนชุมชน พร้อมทั้งผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชาวประมง และชาวบ้านในพื้นที่จำนวนมาก เพื่อร่วมปล่อยพันธุ์กุ้งในครั้งนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี และเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบหก พรรษา ขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และเพื่อหวังเป็นแหล่งขยายพันธุ์กุ้ง สร้างความอุดมสมบูรณ์ของชุมชน ให้ชาวบ้านได้มีแหล่งทำมาหากิน และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติคลองนาทับ สร้างระบบนิเวศวิทยาทางน้ำ สร้างความสมดุลในสายน้ำคลองนาทับ และหวังเพิ่มความสมบูรณ์ เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารของคนในชุมชน และเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนในอนาคต โดยการปล่อยพันธุ์กุ้งครั้งนี้ ได้มีการร่วมคิดของชาวบ้าน เพื่อเลือกสถานที่ แหล่งน้ำ ช่วงเวลา และสภาพแวดล้อมรอบข้าง ที่จะปล่อยอย่างเหมาะสม เพื่อจะให้พันธุ์กุ้งที่ปล่อยไป ได้ขยายพันธุ์ได้อย่างเต็มที่ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ และได้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชน ตามที่นโยบายที่โรงไฟฟ้าจะนะได้ตั้งใจไว้